ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกับบ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็ได้แม่แยกลูกครับงามๆครับแดงเข้มแดงจนซ้ำจุ่มแดงเม็ดบักขามครับ หัวลูกแรกนะครับ หัวหลุนครับ แยกลูกไปลูกผูแล้วครับ5-6 เดือนครับพี่น้องมึงเด้อ หัวหลุนธรรมชาติเด้อครับเม็ดสีนี่บ่ต้องห่วงเด้อครับต่ำจุ่มๆเลยครับ นมซีบ่มีติงครับพี่น้องเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลัง รับประกันแข้งขาให้ครับ15 มื้อ ความสูงนี่130บวกลบหรอครับเบิ่งเลยการกินหญ้าครับพี่น้อง แยกลูกไปบ่ห่วงลูกวะเบิ่งแล้วเบิ่ง กินหญ้าพวดๆเปิดราคาไว้พี่น้องเอ้ย 11,500เด้อครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานนี่ครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้อครับพี่น้องสีมันได้ครับพี่น้อง ให้ลูกดีๆด้วยครับลูกผู้ น้ำนมดีครับ นี่เพื่อนลางเราเต้านมก็มีด่างจักน้อยครับแต่ว่า หน้าหัวนี่หัวหลุนธรรมชาติเด้อครับพี่น้องเบิ่งเลย นี่เอาไปไว้พี่น้อง ผมว่ามันได้เร็วกว่าซื้อแม่สาวครับพี่น้องเด้อ แม่ก็บ่มีข้อมูลว่าทับบ่ทับนี่แหละแต่ว่าผมว่ามันข้าวเดียวกันแยกลูกเรา ขึ้นทับเอาไหมพี่น้องเด้อ นี่หนังหนาซายใหญ่ดีนมดีนมสีบ่มีเตียงนะครับ เครื่องดำปื้อปื้อเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังหางก็ถือว่าบ่เขินนะครับเลยขอเขาลงมา11,500ครับด่วนๆเลยครับนี่เพิ่งได้มาใหม่พี่น้องเด้อ หน้ารอรองามๆครับพี่น้องเด้อเบิ่งเลยครับ หน้าหน่วงนู่นเลยครับ คลิปหูดำเต็มใบคอขาดำครับบือเรื่องน้ำเต็มรางย้อนโอนต้นพี่น้องเลย ด่วนๆเลยครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับพี่น้องเด้อ นี่แม่แยกลูกครับ งามๆครับกินยาดีแยกลูกมาบ่ห่วงลูกเลยครับพี่น้อง 11,500ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ มาเบิ่งแม่ลูกครับพี่น้องเด้อ แม่ลูกก็ได้มาใหม่ครับพี่น้องเด้อ ลูกผู้ลูก2 เดือนกว่าครับพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องดำเครื่องบดลูกตัวที่สองครับพี่น้องนี่ เอาไปเลี้ยงไว้เจ็บครับความสูงแม่135บวกไปหา140ครับเครื่องดำเปื่อๆหน้าโหนกนุ่นดีเขาดอตื้อๆเด้อพี่น้องลูกตัวที่สองครับ ปือเรื่องน้ำแต้มรางย้อนโอนต้น ครับเล็บนี่ดีเล็บงามบ่มีสีบ่มีเงื่อนครับเบิ่งเลยครับ งามๆครับพี่น้อง หางก็ถือว่าบ่เขินไม่ได้หรอกครับเลยคอเขาอยู่ขนหางขาดน้อยครับถึงลวดน้ำครับ ได้สีผู้ใดมักสีครับ เปิดราคาไว้ 12,900นะครับนี่งามๆครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงครับ เลี้ยงกินหญ้าเฮือไปขุนก็ได้นี่ลูกชายครับ นี่ นมดีนมซีบ่มีติงพี่น้องเด้อ นี่ เบิ่งเลยครับงามๆครับ 12,900ครับเหมาไปเบิดเลยก็ได้ ตั้งแม่แยกลูกตั้งแต่เนี่ยก็โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องมักแบบใดโทรมาเลยครับ ส่งให้เลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ถือว่าสุดคุ้มครับ นี่ครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายไปปล่อยเลยเข้าฝูงเข้าหยังครับกินหญ้าดี งัวอึดหญ้าขาดน้ำเลี้ยงครับ รับประกันแข้งขารับประกันภายนอกภายในให้บ่ต้องห่วงครับนี่แหละ ส่งให้เลยครับ 12,900ครับด่วนๆเลยครับ ถือว่าได้สดครับลูกตัวที่สองหนาโหนกหนางามนะครับ เขาตาเขาดอซื้อครับพี่น้องนะเบือเรื่องน้ำแต้มรางดี ย้อนดี ครับมาเบิ่งแม่แยกลูกอีกที่หนึ่งครับนี่ โอ้ยกินหญ้าดีครับ ผมว่าเป็นตะเลียงจะเจ็บได้ครับพี่น้องมันบ่ห่วงลูกนะ ปกติลังตัวนี้กันแยกมาใหม่ๆนี่คนละด้านๆเลยพี่น้อง คนจนเสียกเที่ยวเสียกจังหมดเลย ครับผมเนี่ย ด่วนๆเลยครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนมันสดครับพี่น้องง่วงก็ได้2 ปีกว่าหนึ่งเนี่ยครับได้ลูกแรกแล้วครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่งครับ อกหางไงถ่าย ดีนมดีนมซีงามๆครับ 11,500ครับด่วนๆต้องให้ฟรีครับฝนตกเลี้ยนครับพี่น้องสีโทรศัพท์เอาสีบ่ยาว ครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆครับครับจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ